สำหรับเส้นนี้จะเป็นเข็มขัดในแบบที่ ก็คือลูกค้าเอาแบบของเข็มขัดมาให้นะครับ ตามต้นฉบับมันก็จะมีอย่างนี้ แล้วก็ตัวสายของลูกค้าที่มาเป็นแบบนี้ครับ ก็จะมีต่อตรงกลาง เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยไปตัด แล้วก็ทีนี้ มันสั้นก็เลยต่อ แล้วก็ตรงปลายเนี่ยมันจะเป็นการ ที่เห็นว่าฝั่งนี้เป็นหน้าหนัง แล้วก็ฝั่งนี้เป็นท้องหนัง ก็คือมันมีการกลับด้านกัน เพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราใส่แล้วเนี่ย มันก็จะมีการสอดมาอย่างนี้นึกออกไหมครับ พอสอดมาอย่างนี้ปั๊บตัวเข็มขัดที่สอดมาเนี่ย มันก็จะพลิกเอาหน้าหนังย้อนมาทางฝั่งนี้ แล้วฝั่งเนี้ยมันก็จะเป็นดูเป็นหน้าหนังทั้งหมด มันก็จะเป็น มันก็จะวนออกมาข้างนอกนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะการยึดแป้นต่างๆ ตามที่ลูกค้าเอามาให้เรา แล้วก็ลักษณะการยึดต่างๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะ เป็นตัวสายที่สอดเข้ามาตรงนี้นะครับ และประกับตัวเนี้ย ชิ้นส่วนตรงเนี้ยก็คือตรงชิ้นนี้ ที่มันพับอ้อมลงมา แล้วก็ยึดด้วยน็อต ยึดด้วยน็อตทองเหลืองตัวอะไหล่ตรงนี้ก็จะเป็นทองเหลืองทั้งหมดนะครับ เป็นอะไหล่ของลูกค้า แล้วก็ ตัวปลอกตัวนี้ก็จะถูกยึดทะลุลงมาร่วมกันนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ย ข้างในที่เป็นปลอกนะครับ ก็จะเป็นการเย็บต่อกันไว้ข้างใน เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่ามันจะขาดหรือว่าอะไร เพราะว่า นอกจากยึดน็อตทะลุไว้แล้วเนี่ย ข้างในก็ยังมีการเย็บไว้อีก ลักษณะของแป้นรองก็จะเป็นการใช้ตัวเดิมของลูกค้านะครับ ในการวัด แล้วก็คือเวลาเราวัดเนี่ยเราจะวัดแค่ด้านเดียว อย่างเนี่ยครับ วัดด้านเดียว พอวัดด้านเดียวปั๊บ เวลาเราจะเอาอีกฝั่งนึงเนี่ยก็จะเป็นการพลิกกลับมาด้านนี้ เพื่อให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันเท่ากัน เพราะว่าดูจากลักษณะแป้นแล้วมันมีความเบี้ยวไม่ค่อยเท่ากัน พอมันได้ออกมามันก็จะมีความค่อนข้างเท่ากันอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นฟอกฝาดสีธรรมชาติที่ทำการย้อมน้ำตาล แล้วก็ตัวนี้ไม่ได้ย้อมทะลุนะครับ ตัวนี้เป็น4มิลก็คือเขาเอาสีธรรมชาติ แต่ว่าวันที่มาเนี่ยเขา อยากได้สีที่เป็นลักษณะสีย้อมของสี6มิลพอดีก็เลยทำสีนี้ไปให้ สีเดียวกันกับตัว6มิลตัวลักษณะของฝีเข็มเนี่ยก็จะเป็นแบบงานมืออย่างที่ เราทำไปให้ดูบ่อยๆครับ ก็จะต่างกับฝีเข็มที่เป็นงานจักรแบบนี้ แล้วก็ตัวหนังเนี่ยทั้งสองด้านเป็นหน้าหนังทั้งหมดนะครับ เป็นหน้าหนังเกรดเดียวกับตัวสายเข็มขัดที่เรา นำมาประกบ แล้วก็ตัวปลอกเข็มขัดตัวนี้ก็ถูกสอด ลอดเข้าไปข้างใน เวลาใส่ก็จะ อย่างตรงนี้เราก็มีทำลักษณะแบบเดียวกันกับตัวของลูกค้าที่มันจะต้องกลับด้านกัน แต่ทีนี้ว่าเรากลัวว่าจริงๆท้องฝั่งเนี้ยก็จะเป็นสีธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นออกสีขาวๆ แต่ทีนี้ เราคิดว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าสอดย้อนกลับมาอย่างเงี้ยครับ เราคิดว่าถ้าลูกค้าสอดย้อนกลับมาอย่างเงี้ยแล้วตรงเนี้ยนึกออกไหมครับ มัน อย่างสมมติว่าเขา อ้วนขึ้นแล้วมันมาปิดไม่หมดอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันก็จะได้โชว์เป็นสีที่คล้ายๆกันกับตัวหน้าหนัง ซึ่งตรงเนี้ยผมคิดว่าถ้ามันเป็นสีดำนะ หรือเราใช้สีที่ย้อมทะลุอะครับ ใช้หนังที่ย้อมทะลุ ตรงเนี้ยก็จะไม่ต่างกัน เพราะว่าไม่ต่างกันมากครับ เพราะว่ายังไงมันก็จะเป็นสีแบบเดียวกัน ลักษณะของตัวการใช้งานก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ค่อนข้างแน่นเลยครับ ยึดค่อนข้างแน่นมาก เพราะมันดึงไม่ไป แต่ปลดเนี่ยเวลาปลดปลดง่ายมากเลย ก็คือเนี่ยก็แค่นี้ก็ได้แล้วครับ อันนี้ลักษณะท้องเนี่ยเราก็จะพยายามเก็บให้มัน <laughs> ให้มันเรียบจริงๆเลย เพราะว่า อันนี้มันจะมีการโชว์ท้องตรงส่วนนี้อยู่หน่อยหนึ่งก็เลย ตัวนี้ก็จะขัดเยอะมาก แล้วก็จะตรงนี้ก็จะมีการย้อมดำลงไป เพื่อให้มันสีไม่ต่างกันกับน้ำตาลมากจนเกินไป เวลาดูมันก็จะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวหนังเนี่ยมันเป็นสีธรรมชาติ อย่างก่อนหน้านี้เลย มันจะเป็นสีเนี่ยครับ มันก็จะโดดเลยทีนี้ ทีนี้เราก็เลยย้อมดำลงไปก่อน แล้วก็ลงกำแล้วก็ กำญี่ปุ่นแล้วก็ขัดท้อง อืม ลักษณะของหัวเข็มขัดเนี่ยจริงๆแล้วที่ลูกค้าเอามาเนี่ยมันจะค่อนข้างดำเลย แล้วตรงนี้ก็จะมีการขัดทำความสะอาดให้ แล้วก็ตัวอะไหล่อื่นๆก็เหมือนกันครับ ก็อย่างเช่นน็อตของลูกค้าเนี่ยมันค่อนข้างยาวมากเลยที่มากับอันนี้ เพราะว่ามันต้องยึดทะลุลงไปหลายชั้น ตัวนี้เราอะไหล่หมดพอดีก็เลยตรงนี้ไม่ได้เปลี่ยนให้ ก็เลยใช้น็อตเดิมของลูกค้า เอ่อตัว ตัวขอบเนี่ยมีการย้อมดำนะครับ ย้อมดำไปก่อน เพราะว่ายังไงเราจะย้อมท้องดำอยู่แล้ว เราก็เลยย้อมขอบให้มันดำไปด้วย มันจะได้ดูไม่โดดออกจากกัน เดี๋ยวดูลักษณะงานขอบ ลักษณะงานขอบของเราก็จะ เราใช้ฟอกฝาดครับ มันก็จะแล้วก็ตัวนี้ลูกค้าจะไม่เอาหนามากนะครับ เพราะถ้าหนามากเนี่ยเดี๋ยวมันจะสอดย้อนกลับไปลำบาก เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 มิล แต่เราก็ทำ <laughs> ลูกค้าสั่งที่ 3 มิล แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้มันบางจนเกินไปเหมือนของเก่าที่มันบางมากๆอย่างเงี้ยครับ บางมากๆแล้วมันก็ดูไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ ก็เลยทำที่ 3 มิลครึ่ง ก็ยังใช้ง่ายอยู่ครับ ไม่มีปัญหาต่อการใช้งาน แล้วก็จะได้ความทนเข้ามาด้วย แล้วก็ได้เป็นตัวหนังฟอกฝาดด้วย ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ คลิปนี้ก็เป็นนั้นว่าก็จบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ